เรามาปรึกษาอาจารย์กูดีกว่า
อืม
ว่าวิธีที่เราจะไปเที่ยวแล้วเราสามารถพกเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหนึ่งใบอะได้เยอะๆอะเราต้องทำยังไง
ได้แต่กูมั่นใจเลยว่าวิธีกูอะ อาจจะชนะมึง สวัสดีครับเชนครับ
สวัสดีครับ เท่ครับ
พบกับรายการได้ดีเพราะมีกู
เท่ครับ ก็คือตอนเนี้ยมันเป็นแบบมันหมดช่วงเคอร์ฟิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกเราทุกคนอะไรเงี้ยก็คงอัดอั้น
อืม อ่ะฮะ
เอออึดอัดอยากไปเที่ยวเออมันมันเก็บกดอะอย่างตอนเนี้ยคือแบบในความคิดอะอยากไปไหนตอนเนี้ยความอยาก
อยากจะไปเที่ยว อ๋อ ถ้าไปเที่ยวนะก็ต้องเป็นทะเลปะ
ทะเลเอาของไปเยอะไหมเวลาไปทีนึง
ก็แล้วแต่ว่าจะไปกี่วัน
อืม
ช่วงเนี้ยพอมันหมดช่วงกักตัวไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องจัดเต็มซะหน่อย
อือหือ
จัดไว้ว่าสิบถึงสิบห้าวัน
อือหือลาได้ไหม
หมายถึงลางานน่ะเหรอ
ลาออกอะลาออกไปเลยไหมถ้าไปนานขนาดนั้นแหละเออแต่หลายคนอะอยากเอาของไปเยอะไงแต่ไม่อยากเอากระเป๋าไปเยอะมันเกะกะมันรุงรังอะไรเงี้ย
อืม แต่ก็จริงนะเพราะว่าอย่างเนี้ยเป็นคนแบบว่า
อืม
เวลาไปเที่ยวไปอะไรการเก็บเสื้อผ้าใส่ลงใส่ลงในกระเป๋าเนี่ยคือไม่ชอบเอาไปหลายใบเหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็นใบเดียวจบเลย
อืม
รวมกันเอาเสื้อผ้ารวมกันแต่วิธียัดเนี่ยสิ
กาแฟ เรามาปรึกษาอาจารย์กูดีกว่าว่าวิธีที่เราจะไปเที่ยวแล้วเราสามารถพกเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหนึ่งใบอะได้เยอะๆอะเราต้องทำยังไง
อืม ได้ จะแข่งกันใช่ไหม
อืมแน่นอน ฉันเชื่อว่าวิธีฉันดีที่สุดสิ
มันน่านะ งั้น search เลย วิธีจัดกระเป๋าเดินทาง ที่ search อันเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะมาครบหมดเลยเพื่อน
ครับ เพราะว่า อืม
จัดกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่จัดมากจัดน้อยมีให้หมดทุกอย่างแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
จะเลือกอันไหนแค่นี้ <laughs> งั้นขอเลือกวิธีนี้แล้วกัน สิบสุดยอดวิธีจัดกระเป๋าเดินทางซึ่งผมเลือกมาหนึ่งวิธีก็คือ เขาบอกว่าเป็นทฤษฎีในการสร้างพีระมิด
ส่วนของกูนี่พับผ้าแบบประหยัดพื้นที่เอา keyword ตรงๆไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะเขาบอกว่าพับให้เล็กที่สุด
อืม อืม
โดยลักษณะเป็นม้วนงั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่า
ได้
ว่าอาจารย์กูจะให้คำปรึกษาใครได้ดีที่สุด
มา
พร้อม
มาเลยมา
เอ้ย
พร้อมนะครับ จับเวลาเลยครับ แต่กูมั่นใจเลยว่าวิธีกูอะ อาจจะชนะมึง แต่ไม่มีใครเขาทำตามกูแน่นอน พร้อมไหมเท่
พร้อม
โอเคงั้นเริ่มจับเวลาเลยครับ วิธีแรกของผมนะครับผมจะม้วนตามสไตล์ของผมเลย
เอาสไตล์
เพราะว่าดูแล้วฝั่งนู้นน่าจะม้วนได้ดีกว่า เฮ้ย
A few moments later.
โอ้โหทำไมน้อยขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูก่อน
ไปหายังไงทำไมได้น้อยขนาดนั้น
นี่อะไรกองขยะหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยเจ็ดนาทีแล้วเหรอ
โอเค ผมว่าผมผมพร้อมแล้ว เนี่ยครับหลังจากที่เรา สลับทับกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ พับเสื้อเข้ามา
อืม
ทีละด้าน
อืม แน่ใจปะเนี่ยว่ามันจะปิดได้นะ
เดี๋ยวก็รู้ เอาตัวเองให้รอดก่อน
ของฉันอ่ะไม่ต้องห่วง แพ้แน่นอน
กูก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันว่ามันจะปิดได้แล้ว
มาก
เฮ้ยเร็ว
เร่งมือเร่งมือ
เฮ้ย สบายสบายเลยครับอันนี้ เพื่อนมารอก็ วิ่งไปได้เลย
เออ เออ เอ้ย
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้พับผ้ากันเสร็จแล้ว
โอเค อ่าฮะ
ด้วยวิธีของผมวิธีของเท่ซึ่งวิธีของผมเนี่ยเป็นการพับผ้าแบบพีระมิดส่วนของเท่
จะเป็นแบบอ๋อเขาเรียกว่าเป็นแบบม้วน
ม้วน หน้าตาก็จะดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าของผม่ซึ่งย้ำนะครับว่าการที่เราแข่งกันเนี่ยเราใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมานับกันครับว่าของใครจะได้เยอะที่สุด
ใช อ่ะ
มา
พร้อมนะ
พร้อมไหม
นับพร้อมกัน
มามาเลยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม ยี่สิบเห็นเห็น
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
เฮ้ยเฮ้ย
เออแพ้อีกแล้วอ่ะ
ผู้ ผู้แพ้ก็ต้องทำใจไปอ่ะ
แพ้ ต่อสิ
ยี่เมื่อกี้อะไรยี่สิบสามเนาะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดและสามสิบแปดโอเค สุดท้าย ฉันก็อะไร
ฉันก็แพ้
<laughs> โอเคครับแล้ววิธีของผมก็เป็นวิธีที่ชนะ
อือฮึ
ซึ่งพับไปได้ทั้งหมดสามสิบแปดตัว แล้วของคุณบึงล่ะครับ
อ้าวของเท่ได้ยี่สิบสาม
กี่ตัว น้อยไปวะ
เลขยี่สิบสามคือเลขดีไงเลขมงคลไงนะ
อ๋ออยู่เป็นนะมึงเนี่ย สรุปนะครับว่าวิธีของผมเนี่ยทำไปได้มากถึงสามสิบแปดตัวส่วนวิธีของเท่ที่เป็นแบบม้วนเนี่ยทำไปได้แค่ยี่สิบสามตัวเท่านั้น
อ่า
ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะพับด้วยจำนวนเสื้อที่เยอะประมาณนี้ครับก็สามารถเอาไปทำได้เลยใช่แล้วก็สามารถเอาทำได้เลย
อืมแล้วก็รวดเร็ว อือฮึ
ส่วนใครที่ต้องการพับแบบเท่ก็ได้
มันอาจจะดูเป็นระเบียบแต่ว่ามันต้องใช้เวลาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเห็นไหมครับว่าอาจารย์กูไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปทำได้
ใช่ มาดูกันว่ารอบหน้าเราจะมาปรึกษาอาจารย์กูเรื่องอะไร เนาะสำหรับวันนี้ก็
อืม ลาไปก่อน
ไปก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะโอเคครับแล้วพบกันใหม่นะฮะกับพวกเราในรายการได้ดีเพราะ
ได้ดีเพราะมีกู
สำหรับ